โอเคครับ เข้าได้พอดีใบไม่ติดใช่ไหมพี่ เข้าได้พอดีอยู่เนาะ
สกัดออกนิด
สกัดออกนิดนึง
ตรงนู้นใช่ไหม
อ๋อนี่แหละ โอเค
ตัวไหน ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม
ตีเท่าไหร่แล้วเนี่ยตีหนึ่งกว่าแล้ว ออกไหม ออกไหม โอเค
ยายเอา
หมายถึงเอาคราบออกไม่ใช่เอาพัดลมออกนะ
ว่าต้องใช้น้ำยากันสนิมป่ะพี่เจ๊กี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้พร้อมติดตั้งกลับแล้วก็เข้าระบบครับผม ออกนะ
ออกครับ
ตีสองละ เอ้ยตีหนึ่งละ เดี๋ยวกลับไปหาหมอของมาติดตั้งก็จบเลยตามระบบ อะไรนะพี่ พัดลมทำงานได้แต่ว่าคือแรงดูดมันไม่มีเราเสริมแรงดูดเข้าไปในช่องปุ๊บแล้วก็ตัวนี้เจาะเข้าไปรับรอง จบ ตามแผนของเราอะ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ตรงเนี้ยแล้วพี่ขึ้นไปมองอะ ไม่ใช่ไม่ใช่สวิตช์อยู่นู่นแป๊บนึง